สวัสดีครับ คลิปนี้ผมทำเพื่อสอนน้องผมนะครับ อันดับแรก พอเราหลังจากที่เราเปิดโปรแกรมมาแล้ว เราอยากได้ภาพใส่ภาพลงไปเลยนะครับ ภาพที่เราต้องการ เราเปิดโฟลเดอร์ภาพมาลากเลยนะครับ ลากไปเลย อยากให้ภาพไหนขึ้นก่อนเราก็ลากไปนะครับ ลากลงไป หลังจากที่เราได้ภาพแล้ว เราอยากได้เพลงใช่ไหมครับ ถ้าเรามี เอ็ม พี สาม อยู่แล้ว เราก็กดลากลงไปเลยนะครับ ไว้ตรง Sound Track นี้นะครับ แถบล่างรูปภาพ แล้วก็ปล่อยไป เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดู โอเค ตัวนี้คือเวลาวินะครับ แต่แต่ละภาพจะโชว์กี่วิ เราก็ตั้งไป เราใส่ไปหลายภาพ เราก็ให้มันจบพร้อมๆกับเพลงนะครับ ให้มัน smooth กันมันจะได้ออกมาสวยงามและเพราะ คือผมจะสอนแบบง่ายๆ แต่มันมีการตั้งค่าหลายอย่าง อันนี้เอาแบบง่ายๆก่อนนะครับ ถ้าเราอยากใส่การพิมพ์ double click ไปที่รูปภาพ ภาพไหนก็ได้ครับ แต่ต้องมีฟอนต์ไทยก่อนนะครับเห็นไหมครับ แค่นี้เราพิมพ์ลงไปที่ภาพได้แล้ว เราก็เลือกเอาว่าจะไว้ตรงไหน ถ้าเราอยากให้สีมันสวยๆหน่อย เรากดตัวนี้นะครับ แล้วไปที่ Edit Effect เดี๋ยวดูตัวหนังสือผมจะเปลี่ยนไปนะครับ เห็นไหมครับ ตัวหนังสือเปลี่ยนไปแล้ว เราจะทำให้มันใหญ่ มันเล็กก็ได้นะครับ ถ้าถ้าเราได้แล้วเรากดโอเค แต่ถ้าเราอยากได้อีกบรรทัดที่สอง เรากดเพิ่มตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับจะขึ้นตัวนี้ เรากดบวกนะครับ จะขึ้นบรรทัดที่สองแล้วก็พิมพ์ไป เห็นไหมครับ ขึ้นตัวที่สองอีกแล้ว ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนตัวหนังสือไม่ให้เหมือนกัน แล้วก็คลิกที่ตัวเดิมนะครับ แล้วกดโอเค Edit Effect แล้วเราก็กดโอเคในเมื่อเราได้แล้ว ถ้าเราได้ทั้งหมดแล้ว ตัวนี้คือเวลาวิระหว่างเปลี่ยนภาพ ถ้าเราอยากได้ให้มันสวยๆหน่อย เราก็กด double click เข้าไปนะครับ แล้วเราก็เปลี่ยน ดูมุมขวา มุมซ้ายบนนี้นะครับ เห็นไหมครับ ภาพจะเปลี่ยนไปแล้ว เวลาที่จะเปลี่ยนภาพ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เลือกเอา ถ้าเราได้แล้วเรากด Apply เดี๋ยวดูนะครับ ดูเวลาเปลี่ยนภาพ เห็นไหมครับ แต่อันนี้ที่ปกติที่ไม่ได้ทำดูนะครับ ก็จะเปลี่ยนภาพแบบหายไปดำแบบนี้ เราก็ตั้งเวลาตั้งวิให้มันจบพอดีกับเพลง เพลงหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ สามสี่ นาทีนะครับ ก็ตั้งไปตัวนี้ก็คือวิทั้งหมดเลย เราก็เพิ่มไป เดี๋ยวผมจะเพิ่มให้ดูนะครับ ตอนนี้สาม ผมใส่ไปสักสิบ ถ้าเพิ่มติ๊กตรงตัวเลขนี้นะครับ เราดู ดูจะเปลี่ยนไปใหม่ ดูนะครับ ภาพจะนานขึ้น เราต้องการให้ภาพไหนอยู่กี่นาทีกี่วิเราก็ตั้งไปนะครับ เห็นไหมครับ หลังจากที่เราได้ภาพเสร็จหมดแล้ว ไปที่ YouTube นะครับ กด YouTube พิมพ์อะไรไปอะไรก็ได้ ที่ที่จะแท็ก พิมพ์ไปอะไรก็ได้ แต่พิมพ์ภาษาไทยไม่ได้นะครับ พิมพ์สามช่องนะครับ แล้วกด อัพ YouTube แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น เห็นไหมครับ กำลังจะอัพ แต่ผม cancel นะครับ โอเค แค่นี้นะครับ น้องเอ็ม